สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยนะครับ ผมหมอณัฐวัฒน์ทางช่องนะครับผมวันนี้ก็แบบเอาวิเคราะห์นะฮะ ให้กับชาวราศีเมษนะครับ ก็วันที่ 1 ตุลาคมนะฮะในเรื่องของดวงดาวนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ตัวเลขสีน้ำเงินก็คือในราศีนะครับ ในตำแหน่งของสีแดงก็ในระหว่างนะครับ ก็จะเป็นการอ่านค่านะฮะ อีกชั้นหนึ่งนะครับเขาเรียกอีกชั้นหนึ่งนะครับผม ให้กับชาวราศีเมษ ของท่าน หรือลัคนาราศีเมษนะครับ เราก็มาวิเคราะห์ว่าดาวอะไรที่เด่นๆหรือสัมพันธ์ที่ดี กับชาวราศีเมษแล้วแปลค่าเป็นตัวเลขการเสี่ยงโชคนั่นแหละครับผมนะฮะ ช่วงนี้นะฮะชาวราศีเมษ ดาวอังคารก็เริ่มจะถอยนะครับ คือดาวตำแหน่งของตัวชะตานั่นแหละครับผมดาวอังคารนะฮะ ทั้งในตำแหน่งเรือนในนะฮะ เรือนในก็ตำแหน่งของเขาแล้วก็ในระหว่างเขาก็จะสนิทถึงกันนะครับ ดาวอังคารนะฮะถ้าเรามองดาวอังคารก็มีดาว ศุกร์นะครับ ที่มาถึงตัวเขานะครับผม ในระหว่างนะครับแต่ในราศีก็ตีโกนกันอยู่แล้วนะครับก็เรียกว่าองศาถึงกันนะครับองศาถึงกันสำหรับดาวศุกร์ถือว่าเด่นไหมก็ยังเด่นนะครับดาวศุกร์ ของ ชาวราศี เมษนะครับ แล้วมีดาวอะไรอยู่ในเรือนการเงินบ้างนะฮะก็ดาวราหูเช่นเดิมนะฮะแต่ดาวราหูจะมาไหมนะครับในความหมายหนึ่งนะครับแต่ปัจจัยนี้ดาวราหูแสดงค่าอยู่ในเรือนการเงินนะครับ แต่ดาวเจ้าเรือนการเงินเนี่ยคือดาวศุกร์ก็ถึงนะฮะอันนี้ระหว่าง6ดาวศุกร์หรือดาวราหู8อันนี้จะอยู่ในอะไรฮะ ในตัวเลือกทางหนึ่งของ ชาวราศีเมษนะครับ แต่ถ้าเกิดท่าน ไม่ลึกซึ้งเอาอะไรมากมายนะฮะท่านก็สามารถเรียกว่า3 6 8นะฮะ3ดวงดาวนี้ก็ได้นะฮะ3 6 8เห็นไหมฮะ จากที่เคย308ที่เรียงกันมาความหมายนี้นะฮะ แล้วก็ดาวราพะเนี่ย เป็นดาวราหูที่อยู่เรือนการเงินขั้น ก็ในเรื่องโชคลาภเนี่ยยังมีสิทธิ์นะฮะยังมีเกณฑ์เรื่องโชคลาภแน่แน่นอนนะฮะเพราะว่าดาวราหูหมายถึงด้านโชคลาภเช่นกัน นะครับ สำหรับท่านนะครับ แล้วปัจจัยหนึ่งนะฮะ ดาวราหูที่อยู่องศานะครับ ก็คือ องศา28องศากับดาวเกต28องศาด้วยนะฮะ อันนี้2ตำแหน่งนี้ถือว่าใกล้ๆกันเหมือนกันนะฮะ9กับ8ก็มาสนิทกันสนิทกันนี่คือ9กับ8อยู่ในตำแหน่งนี้ในระหว่างเขาเนี่ย แล้วก็มีดาวอาทิตย์ที่อยู่ในเรือนการเงินนะฮะก็หมายความว่า เอาน้อยๆนะฮะหรือตัวเลขดวงดาวของคุณนะครับ ถ้าดาวเชื่อมต่อกันใช่ไหมครับที่ผมบอกไปก็คือจะมี3นะฮะ8ที่อยู่บ้านดาวศุกร์นะครับแต่ศุกร์ใกล้กว่าเขานะฮะ ตีสนิทกันถือว่าสนิทกันมากสนิทกันมากเห็นไหมฮะ และที่ห่างออกไปก็จะเป็นดาวราหู1ความหมายนั้นนะครับนี่แหละข้อสังเกตนะฮะสำหรับการจัดชุดเลขนะครับผม แล้วก็เสี่ยงโชคกับชาวราศีเมษ ต่อมานะฮะ เราก็จะมองว่าดาวที่สัมพันธ์กับดาวเจ้าเรือนการเงินแล้วก็ตามดาวราหูนะฮะดาวราหูก็ไปโยกนะครับผม กับดาว เกตนะฮะ ดาวมีไม่มีดาวลาภะอยู่ในตำแหน่งนะครับผม นั้นดาวของตัวชะตาจะมี8ที่จะโยกกับเกตหรือ9นะครับ และถัดออกมาก็จะเป็นดาวอาทิตย์นะครับที่อยู่ ในตำแหน่งนวางหรือดาวเจ้าเรือนการเงินอีกทีนึงนะครับอีกทีนึงเห็นไหมอยู่ในเรือนการเงินของเราอีกทีหนึ่งนะครับนั้น หมายเลขหรือดวงดาวท่านเนี่ย ก็จะมาเนี่ยนะฮะนี่ ก็คือ8 6 3ได้ชุดนี้ก่อนหลังจากนั้นนะ ถ้าเราถอดมาปุ๊บเนี่ยดาวราหูที่อยู่ในราศีและในนวางและองศาที่ตีโกนกันเนี่ยก็จะมาอย่างนี้ เห็นไหมครับก็จะมี189นะครับผม แต่ถ้าน้ำหนักเยอะนะฮะ น้ำหนักเยอะๆหรือเรียกว่าเด่นๆน้ำหนักสรุปว่าดาว5ดวงนี้อันไหนเด่นที่สุดเราก็ต้องให้6นะครับผม กับชาวราศีเมษเป็นทั้งดาวเจ้าเรือนการเงินคุณด้วยประกอบกับว่าเอ๊ะมีโชคหรือเปล่านะฮะอันนี้ถือว่าเข้ากฎเกณฑ์นะฮะเพราะว่าสัมพันธ์นะครับของตัวชะตา ยกตัวอย่างง่ายๆนะฮะ ดาวศุกร์เนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินภพราศีพฤกษ์แล้วมาแตะหรือสัมพันธ์กับอังคารดาวตนุรักษ์ของตัวท่านเป็นดาวศุกร์ด้วยนะฮะ ติดกันนะฮะ และปัจจัยที่อยู่บ้านดาวอาทิตย์นะฮะแต่ว่ามีคำว่าอริเป็นเรื่องของเงินทองนี่แหละนะฮะ อะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะแต่เป็นเรื่องการเงินที่ลอยอยู่อาทิตย์เห็นไหมครับ ก็บ่งบอกถ้าเราตามง่ายๆว่าเงินอยู่บ้านอาทิตย์อาทิตย์เป็นปัญหาของการเงินและมีเงินอยู่ในเรือนการในนวางของเขา นั่นแหละครับผมให้กับชาวราศีเมษลัคนาราศีเมษนะครับนั้นชุดนี้ก็จะประมาณนี้นะฮะ1ท่านจะสัมพันธ์อ่ะเล่นง่ายๆ36นะฮะ2ดวงก่อน36นะฮะหรือท่านจะเป็น68ขยับมา68เห็นไหมฮะขยับกันไป68อย่างนี้ นะพอเขาถึงกันระหว่างบ้านเขานะฮะถัดออกมาเสร็จ เรือนนอกนะเรือนนอกหมายถึงว่า เรือนในเนี่ย ก็คือราหูกับเกตตีโกนกันก็จะเป็น ขยับมาก็จะเป็น89ได้แล้วฮะได้1ชุดละ1ชุดคือ36นะฮะมา86 89นะฮะ แล้วก็ ขยับมานะฮะ1 1อยู่นี่ใช่ไหมตีโกนถึงนะฮะ1 1อยู่ในเรือนนอกนะฮะราหูอยู่ในเรือนนอกเห็นไหมฮะ สัมพันธ์นี้และเกตก็อยู่ในเรือนนอกด้วยนะฮะอันนี้ก็จะสวยเหมือนกันนะครับจะเป็น18 19นะฮะหรือจะเป็น198 891อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะฮะเลขชุดของคุณเลย ชาวราศีเมษลัคนาราศีเมษนะครับตรงนี้อ้อแล้วที่ผมทำคลิปนะฮะ ในปีหน้านะครับปีใหม่เราก็จะมีการปรับปรุงช่องนะครับสำหรับท่านที่ติดตามมานานนะครับและการวิเคราะห์ในเรื่องของดวงดาวเสี่ยงโชค นะครับที่เป็นประโยชน์ต่อสมาชิก ท่านก็มีส่วนหนึ่งการสมัครสมาชิกเข้ามาได้เลยนะฮะเป็นการสนับสนุนทางช่องและก็มีการอัปเดตนะฮะในคลิปต่างๆนะครับที่ท่านจะได้เห็นนะฮะสำหรับสมาชิกที่สมัครนั่นแหละครับผม วันนี้ขอตัวลาก่อนขอให้ท่านโชคดีนะครับสวัสดีครับ